คือว่าวันนี้เราจะทำแกงกะหรี่เนื้อกินกันแต่จะทำไม่เป็น หน้าที่หลักก็จะต้องยกให้กับพ่อครัวหัวป่าคนนี้เลยพี่เอฟนั่นเองค่ะ สังเกตได้จากตั้งแต่การล้างหั่นแล้วก็เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเลย เจี๊ยบไม่มีส่วนร่วมเลยนะคะ ตอนนี้ได้แต่ถ่ายคลิปอย่างเดียว ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มลงมือแล้วค่ะพี่เอฟใส่น้ำมันไปนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ใส่วัตถุดิบทุกอย่างที่เตรียมไว้ลงไปหมดเลย เมนูนี้มีใครเคยทำกินบ้างคะ รู้สึกว่าบ้านเราจะทำเป็นครั้งที่สองหรือสามประมาณนี้แหละแล้วก็จะทำเป็นแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้เลิศหรูอะไร เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเอง เครื่องที่ใส่ไปเมื่อกี้เดือดแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเราเราใส่เนื้อวัวลงไปเลยค่ะ นี่เป็นเศษเนื้อวัวเราไปได้มาจากแมคโครนะคะ เศษเนื้อรอบนี้ดีมากๆเลยค่ะ มีแต่เนื้ออย่างเดียวเลยนะคะ หน้าที่หลักต่อไปก็คือนั่งรอค่ะทุกคนนั่งรอไปรอให้เขาเดือดนะคะ พอได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องแกงกะหรี่ญี่ปุ่นลงไปเลยนะคะอุ้ยแค่แกะออกมาก็หอมมากแล้วนะคะทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นลาภปากจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องแทนคุณเขาเป็นคนอยากกิน แล้วก็บอกคุณพ่อค่ะ ต่อไปก็ต้องนั่งรออีกค่ะ จะนั่งรอตรงนี้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะทุกคน
นี่โฉมหน้าแกงกะหรี่ไก่แกงกะหรี่เนื้อของเรา กำลังเดือดพลัดเลยนะคะ เดี๋ยวจะตักขึ้นมาให้ดู นี่เป็นแบบนี้เลย ว้าว เนื้อฉ่ำมาก โอ้หอมกลิ่นหอมน่ากินมากเลยครับ